สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผม bomabu แมนมาเล่นเกม Blind Shot เป็นเกมเกี่ยวกับการยิงโดยมองไม่เห็นมั้งผมผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ มีหลายแบบ Red Red versus Blue น่าสนใจดีผมก็ชอบซีรีส์นั้นเหมือนกัน มาเป็นทีม แมตช์แรกผมเป็นแมตช์แบบทีมเลย โอเค อ๋อ แล้วก็ต้องเดา ต้องพยายามเดาให้ได้ว่าสีน้ำเงินจะยืนตรงไหน อย่างนี้ดีกว่า ผมผมคิดว่าน่าจะมีใครเล็งประมาณนี้มั้ง น่าจะมีใครยิงอยู่ประมาณนี้ โอ้ไม่นะ ผมก็โดน ไป <laughs> แล้วคนนั้นได้ยิงก่อนเด้อ แมตช์แรกผมก็ตายก่อนเลย โอ้โอน่าจะโดนแล้วรอบนี้ ศึกสุดท้ายคืออะไร อ๋อ ต้องมานั่งชก ต้องมาชกกันอย่างนี้ <laughs> โอ้ โอ้โอใครจะตกก่อน โอ้ เกือบแล้ว อ้า มีผู้ชนะ แบบคลาสสิกหน่อย หวังว่าผมจะไม่ตายคนแรกอีกนะ อ๋อ มันสามารถมีจ่ายเงินได้ด้วยเหรอ เพื่อให้เห็นทุกคน เออ ผมยืนตรงไหนดี หมุนไปเรื่อยๆแล้วกัน หมุนไปเรื่อยๆ โอ้โอ้ เลเซอร์ โอ้โห หนวดผมเลย มีคนบังอยู่ไหม <gasps> โอเค ผมรอดเพราะว่าคนที่จะยิงผมโดนยิงก่อน <laughs> เกือบไปแล้ว โอ้โห แล้วได้ที่สามด้วย เอ่อ ตรงนี้ดีกว่า ผมรู้สึกมันชอบมีคนยืนฝั่งนู้นเยอะมั้ง นั่นไง ผมคิดถูกแล้ว ปึ้ง ผมฆ่าแชมป์เก่า <laughs> อ้าว อ๋อ ต้องมานั่งชกกัน โอเค เออ โอ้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 พลาด ออกไป ออกไป yes ผมชนะ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เบ้อเลย วู้ทำไมผมซื้ออะไรได้เหรอ ไม่ได้นี่ บอกให้ไปร้านค้าแต่ซื้ออะไรไม่ได้ เสียใจ ไอ เอ็น จี คืออะไรลองดูหน่อยสิ อะไรคือ ไอ เอ็น จี มันต้องใช้โชคช่วยมั้ง ไหน คืออะไรเนี่ย กันเนอร์ อ๋อ มีแต่คนเดียวที่ยิงปืนได้เหรอ เขายิงไม่โดนใครเลย จริงๆเขาน่าจะ เอ เอฟ เค อยู่ด้วยซ้ำ โอ้โอ โอ้โอ อ๋อ ก็คือต้องหลบเขาให้ได้ แค่นั้นเอง งั้นก็ยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วกัน <laughs> มีหลายคนคิดเหมือนผมนี่ ยืนอยู่ข้างหลังไว้ โอเค โอ้ ฮะ มีคนยืนอยู่ข้างหน้าแล้วจะโดนยิงไหม ไม่โดนด้วย What? ผมรู้สึกถ้าเป็นคนยิงปืนอ่ะ รอบเนี้ย มันจะต้องแบบยืนมุมแล้วก็หันซ้ายหันขวาตลอดเวลา เพื่อดูว่าจะโดนใคร อ๋อ นั่นไงเขาทำจริงด้วย ไม่นะ ผมจะโดนไหม โอเค เอ้า มีคนหนึ่งโดนยิง <laughs> ปึ้ง โอเค เมื่อไหร่จะตาผมเนี่ย ยังจะลองเป็นคนยิงมั่ง ตึ๊ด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  เออใช่อย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ย <laughs> อันนั้นก็แผนผมเหมือนกัน ไม่นะโอ้โอ้ผม เกือบเดินไปตรงนั้นแล้ว ตัวอ่ะฮะ วะฮะแล้วปืนเล็งตรงนู้นแล้วทำไมคนนั้นโดนยิง What ตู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  ตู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  อ่าเล็งไม่โดนใครสักคนเลยโต มาคุณไม่มีทางโดนหรอก ไม่มีทางโดนผมหรอกผมจะแอบข้างหลังคุณเอาแย่แล้วเขาเขาไปมุม แต่ถ้าผมอยู่ตรงนี้น่าจะ หวังว่าน่าจะไม่โดน อืออ๋อ คนนั้นโดนอีกแล้ว รอบนี้จะโดนยิงจริงไหม What เขารอดตลอดเลย <laughs> มีคนอื่นโดนยิงแทนตลอดเป็นไปได้ยังไง แล้วเขาก็จะหันมาตอนวินาทีสุดท้ายนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเตรียมกระโดดละ อ่ะ เขาไม่หันเขายืนเฉยๆ มาตามผม โดนใครแน่นอน โอ้ ผมยิงโดนไหม อ้าวใครคนนี้โดนยิงทำไมผมโดน ทำไมผมยิงโดนคนที่มันไม่อยู่ใกล้อ่ะผมไม่เข้าใจเกมนี้เลย มันน่าจะมีแหลกหรืออะไรมั้งเอาแล้วผมโดนเลเซอร์อย่างเดียวเลยโอ้โอ้ เขาขยับเหมือนเห็นผมเลยโอ้เกือบแล้ว โอเค ผมต้องรอดอีกตาเพื่อจะได้เป็นคนยิง โอ้โน <laughs> คุณหมุนขนาดนั้นเลยเหรอโอเค หวังว่าโชคจะช่วยผมหวังว่าเขาจะไม่เล็งมาทางนี้ เออเออเอออย่าเล็งทางนี้นะ โอเค มาตาผมอ้าว ทำไมปืนมันไม่อยู่กับผม ว่านี่มันไม่แฟร์ นี่มันไม่แฟร์เลย โอ้ no โอ้ no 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 please no เออโอเคยังไม่โดนมั้งน่าจะไม่โดนโอเคอ้าวทำไมผมไม่ได้ปืนเลย <laughs> เกมนี้ไม่ไม่อยากให้ผมชนะเกมนี้ไม่อยากให้ผมชนะ <laughs> โอ้ my god อยู่ตรงนี้เหอะโอ้อ้าวเขาหันอย่างนั้นทำไมมารอบนี้ขอปืนขอปืน yes โอเคหมุนอย่างนี้อย่างเดียวยืนอยู่ตรงกลางไม่ได้เพราะเผื่อเขายืนตรงกลางกันโอ้โหเล็งไม่โดนใครเลยอีกแล้วคนเขียวมีปืนอีกแล้วมีปืนบ่อยจริง <laughs> เขาไม่เล็งมาทางนี้หรอกผมมั่นใจไม่เล็งทางนี้หรอกใช่ไหมไม่โอ้ฮะปืนมันขยับไปตรงนั้นพอดี <laughs> อ้าวผมรอดผมรอดมาหมัดหัวสวยงามผมชนะเกมนี้แปลกดี <laughs> โอเคมาลองเล่นแค่นี้ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยบ๊ายบาย